สับออกบรรลด นะพี่น้องมาเก็บหน่อไม้ขายเก่าครับมื้อนี้ เมื่อวานนี้แต่งก่อแต่งลำ มื้อนี้มา สับไปขาย ก็ยังออกเรื่อยๆอยู่คือเก่าครับ ออกเรื่อยๆก็ขายเรื่อยๆได้คือเก่าครับพี่น้อง เนี่ยเอาเลย เอาหมดเลย หน่อไม้สดิ้งครับ ขายตลอดปีเลยพี่น้อง เข่งเข้ามาแล้วแม่นบ่ บรรยากาศสวนของเขาครับ หลังจากที่ ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว บรรยากาศสวยงาม ช่วงนี้ อากาศเศร้าๆเนาะพี่น้องช่วงเช้า เนี่ยครับ ช่วงอากาศยามเช้า ก็สิประมาณนี้ครับ เบิ่ง น้ำอยู่ใบไผ่ครับพี่น้อง คุณยายสับหน่อยพาคุณยายออกมาสับหน่อยใหม่ เอ่ออากาศช่วงหกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงครับพี่น้อง เขามาสับหน่อไม้แต่เช้า แม่ค้าเขามารับเองถึงหน้าสวนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจังเอามีดลีเอา มีดลีเอาปล่อยก่อน มันบ่แล้วเดี๋ยวค่อยจะมาแต่งใหม่ หูยังอื้ออยู่พี่น้องเอ้ยหวัด ก็ยังอื้ออื้ออยู่ นี่ครับยังมีหน่อไม้ให้เฮาสับอยู่ตลอดนี่ยังบ่ทันได้ขึ้นน้ำเด้อพี่น้อง น้ำยังบ่ทันได้ขึ้นเพราะว่าเฮาต้องพักไว้สักก่อน นี่แหละครับ สวนไผ่อยู่สบายของเรา ชึบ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 นี่ก็ยังมีหน่ออยู่ครับพี่น้อง หน่อไม้ อืม สับนะครับ เวลาสับเราต้องสับเอาลึกๆเด้อพี่น้อง เป็นหยังต้องสับเอาลึกๆสิได้อธิบายฟังนี่ อึ๊บ แบบนี้ครับเฮาเฮาต้องสับออกแบบนี้เลยพี่น้อง ถ้าเฮาสับสูงอยู่ทิ้งไว้ในก่อ แล้วแหนงเพิ่นสิออกแบบช่วงที่เฮาเบรกนอนะพี่น้อง อันนี้สาธิตให้เบิ่ง เนี่ยครับสับเลยคุณยาย เนี่ยครับเฮาต้องสับลึกๆแบบนี้ เฮาเฮาต้องสับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ยสับออกแบบนี้ แล้วก็มาสับออกข้างนอกต่างหาก เพราะว่าถ้าเฮาจงไว้ เพิ่นสิออกแหนง ออกแหนงแล้วก็เฮ็ดให้ขึ้นโค่นเด้อพี่น้อง นี่วิธีสับหน่อไม้แล้วเปีย อ่าที่ว่าเปียงเฮาจัง สับได้โดนได้นาน แต่ละก่อเปียงเฮาจัง เอ่อ คำว่าดูแลรักษานะครับพี่น้องครับ ดูแลรักษาก็คือเฮาสับแบบนี้ ถ้าเฮาสับแบบนี้ไปตลอดหน่อไม้ ก็สิบ่ขึ้นโค่น คำว่าขึ้นโค่นนี่หมายถึง โคนเขาจะยกสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ คันเฮาสับแบบที่สับให้เบิ่งเมื่อสักครู่เนี่ยครับพี่น้อง โค่นอยู่แบบใดเพิ่นก็สิอยู่แบบเก่า นะครับโค่นเพิ่นสิรักษา ระดับแบบเก่าแล้วก็สิออกหน่อได้ตลอด ถ้าสมมติว่าโคนที่เราสับไว้แล้ว มันยกสูงขึ้นหน่อก็จะขึ้นสูงตาม สุดท้าย หน่อก็จะไม่สวย หน่อสิบ่สวยครับ ขายก็สิบ่ได้ราคาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สับให้ลึก เนี่ยครับสับให้ลึกเข้าไว้ เป็นหยังคือสับเอาแก่แท้เนาะครับผู้ลังคน มันสิมีวิธีหรือว่าขั้นตอนที่ว่า เอ่อเราไปตัดแต่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง เราต้องไปตัดแต่งอีกทีหนึ่งก็คือ คำว่าทำไมสับลึกแท้เนี่ยมันหมายถึงว่าเฮาดูแลรักษาโค่นต้นครับพี่น้อง เพื่อ เพื่อจะได้เก็บผลผลิตนานๆผมจะเอาให้เบิ่ง ถ้าเฮาหักสูงเนี่ยพี่น้อง นี่ถ้าเฮาหักสูงจะเป็นตออยู่แบบนี้เห็นบ่ นี่ตอที่เขาจะขึ้นโคน เนี่ยครับ เนี่ย มีตัวอย่างให้เบิ่ง ถ้าเฮาสับออกลึกๆโคนตัวนี้จะไม่มี แล้วต่อไปหน่อไม้จะเกิดลึกๆเกิดใต้ดินขึ้นมา ถ้าเราเอาไว้แบบนี้หน่อเขาจะขึ้นขึ้นข้างบนแบบนี้ครับ จะขึ้นข้างบน แล้วหน่อมันสิบ่งามหน่อสิบ่สวยบ่อวบ สับกองไว้เป็นแถวก็ได้เถอะ โอ้เป็นเวิงเวิงวางๆอยู่พี่น้อง เนี่ยครับวิธีตัดแต่ง เสียบดูแลสาบอก เขาต้องสาบอกแบบนี้ ประเภทหน่อไม้นี่เนาะพี่น้องผมสิเล่าให้ฟัง นี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ยิ่งสับยิ่งออกหน่อเด้อประเภทยิ่งรากขาด เขาก็ยิ่งสร้างหน่อ แห่งหากขาดเท่าไดแห่ง แห่งสร้างหน่อ หน่อไม้ยิ่งขุดยิ่งออกหน่อ โดยเฉพาะหน่อไม้สะดิ่งเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง เนี่ย นี่ขนาด นี่ขนาดเราไม่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ย ยังออกขนาดนี้ครับทุกคน เอาเบิ่งเอาครับ เนี่ยคำว่าขึ้นโคนพี่น้องครับเห็นบ่ ขึ้นโคนหมายถึงโคนเง่าหรือจะยกสูงขึ้นมาปกติเง่าจะอยู่ด้านล่าง อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือหลายปีมาแล้วครับ ตอนนี้โคนเพิ่นยกขึ้นมาอยู่ประมาณเห็นบ่ เนี่ยครับขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งละ เนี่ยที่ที่ให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละคือคำว่าขึ้นโคนเพราะฉะนั้นเวลาเราสับเราต้องสับ เอาเง่าของหน่อออกมาด้วย ครับ ถึงจะยืดอายุ การเก็บเกี่ยว ได้นานหลายปี หนึ่งตอ ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้นานไหม อันนี้ก็เป็นคำถามของ เอฟ ซี กันนะครับ ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้นานไหม ครั้งหนึ่งก็แล้วแต่คนที่ดูแลเนาะครับเนาะ แต่สำหรับผมแล้ว เอ่อหนึ่งตอก็อยู่ได้ประมาณสิบห้าปีครับพี่น้อง หนึ่งตอไผ่สะดิ้งเนี่ย ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้สิบห้าปี กว่าที่โคนเขาจะยกสูงเนี่ยแล้วทำไมนั่นแหละ อธิบายเหมือน ตอนเริ่มต้นว่าทำไมเราถึงสับเอาเง่าออกมาด้วย เพื่อยืดอายุการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้นานออกไปสิบห้าปีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดปี ถ้าเฮาแบบเขามาถึงละหักพวปะพวปะไปแบบนั้นนะครับหักแบบโดยที่บ่ใส่เสียมหักเอาขึ้นโค่นโค่นไว้สูงๆอายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ปีหรือห้าปีนอกนั้นก็จะได้โละปลูกใหม่ พี่น้องพ่อสิเข้าใจบ่ครับถ้าสมมติผู้ใด ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกๆที่ผมเริ่มเฮ็ดเริ่มอันแรกๆคือผมอธิบาย ผมมาแนะนำวิธีการ ทำใส่ถุง ช่วงนี้ผมจะมาเว้าพูดคุยอธิบายเกี่ยวกับการดูแลรักษาล่ะครับ ต่อไปนี้ก็คือเป็น อี พี ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว นี่สวนไผ่ของเฮา หลังจากตัดแต่ง ก็จะร่มรื่นประมาณนี้แหละครับ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตจบคลิป ไว้สะก่อน ฝากพี่ฝากน้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพของพี่ของน้องของเฮาครับผม แชร์ไปให้พี่ให้น้องเฮาผู้ใดกำลังมองหาอาชีพที่ อ่าสิเฮ็ดสิสร้างผู้ใดยังบ่มีอาชีพที่สิเฮ็ดสิสร้างครับพี่น้องเอาแชร์ไปเก็บไว้ถ้าเบิ่งถ้าแย่ง ขอบคุณที่ให้การรับชม ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ